ไอเดี๋ยวขอกราบกันโอ้ย ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่ <laughs> แล้วก็อยู่กับเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมมึงบอกชื่อมาดิ พูดออกมาดิพูดออกมาเดี๋ยวคนทำคลิปบอกว่าเดี๋ยวก็เป็นเกย์เอา ฮะแค่นี้นะ โอเค ผมจะมาเล่นด่านมังกี้ เล่นด่านมังกี้ที่กำลังจะเกาะภูเขาอยู่ แล้วลิงก็กลายเป็นเทพเจ้าไปแล้ว ไอ้ด่านแรกมันยากมาก แล้วเรายังไม่ผ่านเลยแล้วนอกจากเบคอนยังไม่ผ่านเลยเนี่ย โอ้ย ยากของแท้ของครับยากของแท้ ด่านแรกมันยากแล้วพี่น้องอย่าด่านล่างแล้วมันยากมันพี่น้องโซเจอร์เฮปปี้นะมึงเฮ้ยถ้าว่านะถ้าโซเจอร์เฮปปี้มาดูคลิปกูแล้วโจเจอร์เฮปปี้มันจะบอกว่ายังไงวะ ใช่ว่ายังอัดคลิปอยู่เนี่ย เอาจริง มึง ไม่ใช่ มันก็เป็นมังกี้แหละ มันก็เป็นมังกี้นั่นกดดูหน้าดิเออหน้ามันเป็นลิงอะแต่ก็เสียตามัน แต่ตามนใหญ่มากเลยไปดูไปใส่เวทออฟตัสมาเยอะเปล่าเนี่ย นอกจากคนดูเฮ้ยนอกจากคนดูกำลังดูคลิปเราอยู่ แต่ว่าคนดูก็น่าคงสงสัยกับกูเท่าไหร่นะเพราะว่า ถ้ากูเฟซ ถ้ากูเขียนรหัสใส่คนดูแล้วคนดูบอกว่ารหัสฟรีว่ะ ก็ต่อไว้นะต่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ซากิเฮ้ยซากิซากิ โอเคสาม สามจับดูยังข้อมือไม่อยู่ ใช่ไว้ เฮ้ยเฮ้ย คุณดูว่าพวกผมเป็นหมาครับผมว่าผมอ้วนแล้วผมเป็นตัวสปีก เรื่องแม็กสงสัยมากเลยทำไมลิงมันลอยได้ ขามันลอยได้อะ ใช่ มือมันลอยได้อะ คนดู ถ้าถึงด่านสุดท้ายแล้วเราก็ อืมถ้าคือจิมมี่ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมชื่อจิมมี่ ซากิสุดสุดซากิก็ยังมีความพยายามจะขึ้นไปให้ได้ นอกจากสามหลุดกล้ามตูดยังโชว์กล้ามอยู่ข้างบนรอคอยแกอยู่นะเพื่อนอิซากิ อะไรนะ เออเรียนจบแล้ว เรียนจบเด เดเดโรงเรียนหลังใหญ่ไงที่ให้จบฟรีไง กูก็เลยจบ <laughs> กูก็เลยจบเลิกเรียนซะเลยอะโคตรโคตรโชคดีอะแม่ง หลักฐานเหรอหลักฐานที่กูโดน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 ใจเกเรมารังแกกูอะ เร็วเข้ามึงอยากเข้า เร็ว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 เข้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจะดื่มน้ำอะ เฮ้ย ก๊อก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 เฮ้ย น่าอูดีใจว่ะเออ อยู่ไม่ได้ ความพยายามความพยายามอยู่นะเอ๊ะโอเคเฮ้ยเฮ้ยอย่ามึง รอก่อนรอจังหวะก่อน เอาจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยเร็ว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 ก่อนจะมันจะรั่วก่อนจะรั่วมันเป็นที่มาเร็วเร็วเร็ว ด่านมีโคตรยากเลย ถ้ากลัวโปรมาแล้วคงว่ากูได้นะเฮ้ยโอเคสไลด์ไปเลย ไปเลยไปเลย ลิง <laughs> นะหน้าลิง หน้าลิงก็ยังตาใหญ่อยู่เลย เพื่อนเพื่อนนายไม่รู้เหรอเพื่อนว่าแบตเราอยู่0%อะ แบตเราเหลือ0%แต่ก็ยังเล่นต่อได้อะฮะ เอาแล้วแล้วแม่งเสือกเสือกเสือกไอ้นี่ยังเสือกเพิ่มมาอีกแม่ง เอ้ยไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้มีไหม เอ้ยฝั่งไปฝั่งนี้สิเอ้ยไปฝั่งนี้ ไปได้ไงเอ้ยเอ้ยอะไรอะที่นั่งนี่หว่าที่นั่ง ใช่ใช่กล้วยกล้วย ในที่สุดเราก็เจอสมบัติกล้วย กล้วย กล้วยโอ้ เรารวยแล้ว เรารวยแล้วเอ้า ผ่านแล้ว แล้ว อ้าว เย้ เย้ แต่ที่จริงแล้วแขนเดียวอะแล้วเหลือแล้วเออเออเออแล้วมึงแล้วรู้แล้วกูแล้วกูอะ กูมีแค่แขนเดียวอะ อ้าวมึงแล้วเหรอ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราว่านะ เราสักจบเอนี่ก่อนได้ไหม สัก ใช่ เออเพื่อนเราไปสักจบเอ้ยไม่ใช่ซากิเราสักจบเอคลิปดีกว่าเว้ย เพราะเราจบกันแล้ว เพราะเราผ่านเอามง ที่เอามง มา เรามาจบด้วยกันโอเคโอเค แต่เอ้ยตรงๆอะ อ่าตอนนี้ผมจบแล้วขอให้สนุกนะถ้ามึงไม่กดไลค์มึงเป็นเกย์